ฟ้านี่แต่
ใช่ใช่บาดอนยังคุยเลย
น้องจะเคลียร์นะแต่โดนรอรับ
ได้เดี๋ยวรอ
ไม่มียานะเบกกิ้งมันไม่มียา
เชี่ยเด้งไอ้สัตว์
อยู่แบบไหนพี่ชาย
ใช่ต่อ
เหลี่ยม9เล่น8เอ้ยเหลี่ยม8เล่น8
เรียนเด็ก
ประมาณ10ตัว11
มันยังอยู่ปะ
โดมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยืนรับงั้นดิ
ดึงกลับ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 ดึงดึงดึงกลับ
เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง น้ำมนต์
เราน้ำมันหน่อยเราน้ำมันหน่อย
สวยสวยสวย
ห้องเหลือรับหน้าด้วยรับหน้าด้วยห้องมา ห้องมาสปีดในห้องสปีดในห้องเล่นได้เราเล่นได้เราเล่นได้สปีดไว้ใจเย็น
ฟูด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 มันขึ้น8นะโอเคหรือเปล่า
โอซีไหม
มันติดมันอยู่ไม่ไหลมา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 ดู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 ไหลมาไหลมาไหลมา
โดนมอนโดนมอน
ไหลมาเลยไหลมา
ฮิวเท่หน่อยเฮียเฮียหน่อยเฮียหน่อย
ไหลมาไหลมาไหลมามีรองเท้าปะมีรองเท้าไหมมีรองเท้าไหม
มี
มี
สปินนะสปินสปินสปินเย็นเจนเย็นเจนอีก5 4 3 2 1ลงมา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 
เมื่อกี้หยุด
โอเคถอย
รอดกยานะระวังระวังระวัง
ขัดไปจริงแล้วขัดระวังระวัง
ไหลมาเอ้ยไหลมาไหลมาสปีดไว้สปีดไว้ไหล
2 วิ2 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 วิ
สปีดไว้สปีดไว้รอรับรอรับ รอนะรอนะรอรับนะ
ระวังนะอย่าลืมยานะ
สปีดไว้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 
มันลุกนะมันลุกนะ
โอเคโอเคโอเคสปีดไว้สปีดไว้เดี๋ยวผมเฟกเดี๋ยว รอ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 เฟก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  โอเครอรอโอเคโอเค
QW ดิเอเลียมเบรก QW ดิ
เฮ้ยมันบัฟรอรับรอรับรอรับก่อนรอรับก่อน รอคุณยา
คันได้เราปะคันได้เราไหม
มา
ยาไปแล้วนะ
เดินมาเดินมา ตรงมงกุฎตรงมงกุฎไอ้เกต
เฮียข้างหน้าหน่อยเฮียข้างหน้าหน่อย
ไอ้เกตสวยสวยอะไรมาไหลไหลไหลมาไหลมาเดินเดินมาเหยียบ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 
ตกยาตกยาตกยา
หลังโดนแคบหลัง
ไม่จะตายไม่จะตาย
เฮ้ยกดยาแล้วเหยียบมากดยาแล้วเหยียบมาเรื่อยกดยาแล้วเหยียบมาเรื่อยกดยาแล้วเหยียบ
ฟังฟังฟังเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา
เดินมาเดินมาเดินมา
ไป
มายืนหน้าหน่อยยืนหน้าหน่อยเดินมาเดินมาเลยยืนหน้าหน่อย ไหลมาไหลมามินกินยังมินกินยัง
เลียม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 คอหน่อยเลียมคอหน่อย
เลียมกินยัง
เลียมมียัง
เกตไอเกตตรงมงกุฎมงกุฎนี้5 4 3 2 1มงกุฎลงมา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 สวยเหยียบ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 
ฮิวฮิวฮิวผมทีฮิวหน้าที
มาเลยยืนหน้าหน่อยยืนหน้าหน่อย อย่ามาเลยอย่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่มี damage อย่ามาเลยอย่ามาเลย
มันจะออกมันจะออกมันจะออกมันจะรีบมันจะรีบ
มาเดิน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 มา
เป็นรีบ
จับให้หน่อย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  พีคอพีคอมีอีลงอีคอมีลงเอ็นเกียร์ตรงผมมี5 4 3 2เอ็นไม่ต้องไม่ต้อง อีได้อีเลยอีได้อีเลยอีได้อีเลยอีได้อี
ยา
เหี้ยออกไปก่อน
เก็บของหน่อยเก็บของ
ประเทศจับมันอ๋อสวย
จับมัน
มีหัวไก่ปะมีหัวไก่ปะ
มา